ไม่นั่งอะครับเธอ
ครับนั่งแล้วครับ
แล้วท่านั่งน่ารักจังอะ
ท่าไม่เหมือนกันเหรอของผู้ชายของผู้หญิงอะ
You're like a circus running through my mind. Got those sneaky eyes. What you trying to hide? You're like a hurricane inside my veins. But I like it, babe. So bring
เย็นนะ คนชอบ feel แบบว่าคนชอบแบบ feel มาหาหมอหลังโรงพยาบาลอะไรเงี้ย วาย
ไม่มีไม่เอาเนี่ย
กล้าทำไมครับพี่เด่น
มีก้า
สวัสดีครับ
ใช่ปะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เด่นสวัสดีครับ
เอ้าโจ
ครับพี่ว่าไงครับ
อ๋อมาหาพี่เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ คุณหน้าแก่อะ คุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอวี่
เด่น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 อย่าลกเด่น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 อย่าลกเด่น
แม่งพี่เด่นแม่งไม่น่าอยู่เลยว่ะจริง
เออพี่เด่นกลับบ้านไปนอนไหม
อันนี้ออกเวรยังอ่ะ
ออกแล้ว
และแอลลาพักร้อนไป
อยู่หลังโรงพยาบาล
เอาแล้วไม่ได้ไปแล้วเหรอไม่ได้ไปงานร้าน
ยังไม่ถึงเวลาขึ้นมาดิ
เอลมาส่งพี่บ๊อบด้วยสิ
เอลไม่ได้500 โลแล้วแหละ
มาส่งพี่บ๊อบด้วยสิ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
มันเหลืออีก2 ล้านนะเวลามันใกล้ถึงแล้ว คุณจะรอตรงไหน รอหน้าโรงพยาบาลไหมรอหน้าโรงพยาบาลนะ
ได้ครับได้ได้ได้
ครับเธอ
ครับเธอสู้ๆครับ
ครับ คิดถึงนะ เอ๊ะ เฮ้ย โดนใครสาบแช่งโดนคนดูสาบแช่งแน่เลย
ลุงก็เป็นอย่าง
มันด่ากูไอ้เหี้ย
ลุงเป็นอย่างอ่ะ
อยู่ตรงนั้นสบายดีไหมเป็นอย่างใดบ่หูเลยอีล่าเอ้ยอายคิดทอดเจ้าเด้อ บ่ หากว่าคอยหักเจ้าคงบ่มีโอกาส อย่าบอกนะว่าความแตก
ชอบ แต่ชอบเรามากกว่า
ไปตรงไหนเนี่ยไปตรงทางซ้าย ชอบเหมือนกันครับ
ไปถึงฮารี
เธออะ
ทางขึ้นดีๆมีไม่ขึ้น
มันไวสุด เลย นั่งตรงไหนดีอะ จะนั่งตรงไหน
เออนั่งตรงไหนอะ
ตรงไหนอะนั่งตรงไหนได้บ้างอะนั่งในใจได้ปะ
แค่เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่นั่งอะครับเธอ
ครับนั่งแล้วครับ
แล้วท่านั่งน่ารักจังอะ
ท่าไม่เหมือนกันเหรอของผู้ชายของผู้หญิงอะ
เหมือนแต่ว่าเขานั่งท่า นี้ก็ต้องเหนื่อยแน่เลยดิเพราะเขาน่าจะอุ้มกันปะ
อืมใช่น่าจะ
ไล่เคสอุ้มไหวปะเนี่ย ฮะ
ไหวชิวอะครับ ไอชี้อะไรอะ
ชี้คนนอก ชื่ออะไรอะครับ
ชอบคนนี้ครับ ขำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ขำเขิน แล้วงี้ได้ออกเวรอีกที ตีไหนอ่ะหรือว่าก็คือแบบห้ามออกจนกว่าเขาจะตีกันจบ
ใช่จนกว่า story จะจบเลยครับ
ถึงแบบว่าเขาไม่ตีแล้วก็ออกไม่ได้ใช่ไหม
อืม
โอเค สู้ๆครับ เดี๋ยวแวะไปหาที่โรงพยาบาลแล้วกันถ้าว่าง โอเคไหม
โอเคครับ
หลังโรงพยาบาลที่เดิมนะ
โอเคได้เลยครับได้ครับได้
หรือให้ไปหาที่ไหนอะ
จะให้ไปหาที่ไหนเหรอ ก็โรงพยาบาลก็ได้ครับเอาที่เราสะดวกก็ได้
นี่ปกติแบบไม่ชอบไปโรงพยาบาล แต่ตอนนี้รู้สึกอยากไปโรงพยาบาลทุกวันเลย
ทำไมอ่ะ มานอนแหละ
ไปหาคุณนะ
วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยแต่ว่ามันแบบว่า จกกระท่อมอ่ะมันเปื่อยเฉย
เราเห็นโดนจับด้วยนี่ทำไมโดนจับ
ๆไปงานร้านไงแต่ว่าเป็นคนนั่งไม่ได้ขับ แต่ว่าก็มันก็โดนจับอะ รถตำรวจมันโกงกันดิรถไอ้รถแม่งสาบอะ
เออสบาย
อะไรนะ
เปล่าแบบไม่มีอะไร
ขำอะไรอะ
ฮะ
ขำอะไร
ไม่ได้ขำ
ไปนั่งเปลี่ยนท่าก่อน เธออย่ามาอีกฝั่งหนึ่งดิ
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ใช่ฝั่งที่เขานั่งเมื่อกี้ไม่ฝั่งเนี้ยที่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนี้หรือเปล่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่เขายืนอะ
ตรงโอเค
กอดไลกอดไล เงียบจังอะ
ฮะ
เปล่าถามว่าทำไมเงียบจัง
เขินอยู่
เขินจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
แล้วถ้าสมมติไม่ตอบว่าไม่เชื่อ
ทำไมถึงจะเชื่อ
ไม่รู้
ถ้าคนมันเขินให้พูดไง
ก็ไม่ต้องพูดอะไรไง
พอเราไม่พูดนายก็หาว่าเราเงียบจังเอ้ยคุณ
ครับ
หรือว่าให้เรียกว่าเธอ
อยากเรียกได้หรือเปล่าล่ะ
ก็เรียกได้นะถ้า คืออยากให้เราเรียก
ครับเธอ กูว่าทำไมมีแต่เพลงเดียวนิทานในฝัน1 ชั่วโมงไปให้พ่อมึงฟังอ่ะ เจ็ดคุย เอ้า ทำไมเธอเงียบเลยอ่ะ
แล้วเธอไม่พูดอ่ะ
เขาก็เขาพูดไปแล้วว่าครับเธอแล้วเธอก็เงียบไง
โอเคเราขอโทษ
ขอโทษทำไม
แล้วไอตอนหนองดีนี่เราจะไปฟาร์มอะไรเนาะ
เขาจะไปตกปลา อ่ะสรุปคือจะเราจะคุณหรือจะเขาหรือจะเธอ
ขอโทษได้ไหมครับ
จบก่อน ไปแบบว่าเธอแบบว่าเธอเรียกผิดเธอก็ต้องแบบได้บทลงโทษ เธอต้องมูมูแก้มของก่อน
ขอโทษนะครับคือจุ๊บ หายโกรธหรือยัง
หายละเขาหายละ เหงาแน่เลยอ่ะไปคนเดียวอ่ะ จริงๆนี่คิดว่าจะเอาเธอไปแบบขึ้นหลังด้วยนะ
ถ้ามันไม่ตีกันเขาก็ไปได้ไง
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เดี๋ยวรอหลังเธอหลังเนี่ยหลังตีหลังตีเสร็จ น่าจะไม่นานมั้ง
เสียบมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูก๊อตแห่ในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจะ